สวัสดีทุกๆคนนี่คือไทย ลาว ญี่ปุ่น ทีวีครับ มาถึงเมืองเฉิงตูเสฉวนประเทศจีนครับ คิดว่าครั้งนี้เป็นไปเที่ยวจีนหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ คราวนี้จะไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ เราจะไปญี่ปุ่นผ่านสนามบินนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่ประเทศจีนครับ เราเพิ่งมาถึงเฉิงตูด้วยเที่ยวบินของเสฉวนแอร์ไลน์ครับ เมื่อมาถึงสนามบินนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่ เราไปที่ Transfer เพราะมีการต่อเครื่องครับ จะเห็นด่านตรวจคนเข้าเมืองทางด้านขวามือนี่คือที่ที่ควรไปเมื่อเข้าประเทศ ก็เลยเราไปทางซ้ายครับ มีโต๊ะต่อเครื่องซึ่งจะต้องแสดงบัตรผ่านขึ้นเครื่องไปประเทศญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบและแนะนำให้ครับ บริการรับส่งจากบริเวณขาเข้าไปพื้นที่ออกเดินทางที่สนามบินนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่เป็นเรื่องง่ายครับ เที่ยวบินถัดไปไปสนามบินนานาชาติโอซาก้าคันไซของญี่ปุ่น จะออกเดินทางใน สิบเอ็ด ชั่วโมง ตอนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาและออกเดินทางเวลา เก้านาฬิกาครับ จะรอยาวนาน แต่ได้ยินมาว่าสนามบินแห่งนี้สะดวกสบายครับ ก็เลยคิดว่าไม่มีปัญหาครับ เราสามารถไปถึงบริเวณขึ้นเครื่องได้ทันทีแต่ยังเหลือเวลาอีก สิบเอ็ด ชั่วโมงก่อนถึงเวลาออกเดินทางครับ ออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าครับ สนามบินนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่เป็นสนามบินแห่งใหม่ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสะอาดครับ มีร้านค้ามากมายจึงสามารถใช้เวลาได้อย่างสะดวกสบายที่นี่ครับ ก่อนอื่นเรามายืนยันห้องน้ำกันก่อนครับ มีห้องน้ำหลายห้อง อีกทั้งสามารถยืนยันมอนิเตอร์ได้ว่าห้องน้ำว่างหรือเปล่า สะดวกครับ นอกจากห้องน้ำแล้วมีเครื่องทำน้ำอุ่นอีกด้วยครับ ในประเทศจีนสามารถดื่มน้ำได้ฟรีและสามารถเลือกได้ระหว่างน้ำเย็นน้ำธรรมดาและน้ำร้อนครับ มีน้ำเดือดก็เลยมีจึงสามารถทำราเมนแบบถ้วยได้ครับ มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกและร้านค้ากันดีกว่า มีกาแฟสตาร์บัค นอกจากนี้มีร้านอาหารอื่นๆอีกด้วย มีเซเว่นอีเลฟเว่นอีกด้วยครับ จะไปเซเว่นอีเลฟเว่นครับ มีตุ๊กตาแพนด้าด้วย อยากซื้อเป็นของที่ระลึกไหม มีราเมนแบบถ้วยขนมหวานและเครื่องดื่มครับ ถ้าไม่มีเงินสดของประเทศจีน สามารถชำระเงินด้วยบัตรเครดิตได้ครับ มีกาแฟสตาร์บัค นอกจากนี้มีร้านอาหารอื่นๆอีกด้วย ร้านอาหารนี้ดูเหมือนจะมีเมนูอาหารไทยด้วยครับ สามารถดูเมนูต่างๆ เช่นข้าวกะเพราและแกงเขียวหวานครับ และเราจะบอกให้สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ฟรีไวครับ มีที่สนามบินนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่สามารถใช้ Wi-Fi ได้ โดยการออก ไอ ดี ผู้ใช้กับเครื่องนี้ครับ แต่อินเทอร์เน็ตไม่สามารถใช้อย่างเสรีในประเทศจีนได้ครับ ถ้าต้องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างอิสระให้ใช้โรมมิ่งด้วยซิมการ์ดไทยครับ เหลือเวลาอีก แปด ชั่วโมงและเป็นเวลาตีหนึ่งแล้วครับ อยากนอนบ้างนะ เจอเก้าอี้ดีๆสักตัว คิดว่าสามารถนอนกับสิ่งนี้ได้ นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกก็มานอนที่นี่เช่นกันครับ แต่เราพบสถานที่ที่ดีกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่จะนอนจริงๆครับ แต่นักเดินทางบางคนหลับไหลอยู่ครับ ที่นี่คือสนามเด็กเล่นครับ พื้นเป็นแมทจึงไม่แข็ง เหมาะแก่การนอนเป็นอย่างยิ่งครับ มานอนที่นี่กันเถอะเฉพาะคนที่บินเข้ามาเท่านั้นที่สามารถมาที่นี่ได้ครับ แต่อาจมีคนไม่ดีด้วย ดูแลสิ่งของเมื่อนอนหลับครับ ใช้กระเป๋าเป็นหมอนหรือผูกไว้กับมือเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกขโมยครับเช้าแล้วครับ สามารถนอนหลับได้ดีแล้วครับ มาทานอาหารเช้ากันเถอะ มีอาหารในเที่ยวบินถัดไปด้วย แต่ตอนนี้หิวก็มากินข้าวกันดีกว่า จะเลือกร้านกิวด้งและก๋วยเตี๋ยวเนื้อแห่งนี้ครับ ร้านนี้มีความคล้ายคลึงกับร้านข้าวหน้าเนื้อสไตล์ญี่ปุ่นครับ นี่คือร้านอาหารชื่อดังและอร่อยที่มีสาขาทั่วประเทศจีน เราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นเราจึงเปิดตลอดเวลาครับ มันดูอร่อย ราคาประมาณ สามสิบห้า หยวนจีน หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ราคาไม่สูงสำหรับร้านค้าในสนามบินครับ ถึงเวลาออกเดินทางแล้วไปญี่ปุ่นกันเถอะ แม้ว่าจะใช้เวลาแวะพัก สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่ก็สามารถนอนหลับได้และสบายมากครับ ถ้าทุกคนใช้การต่อเครื่องเราขอแนะนำให้ผ่านสนามบินนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่ครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ คราวหน้าเราจะไปเที่ยวบินจากสนามบินนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่ไปสนามบินนานาชาติโอซาก้าคันไซในญี่ปุ่นกันครับ วันนี้แค่นี้นะครับ